เจ็ดสิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนเริ่มต้นทำการตลาดออนไลน์ ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำไลฟ์หรือคุณจะทำวิดีโอ คุณก็ต้องรู้ เจ็ด สิ่งนี้ค่ะ หนึ่งเลยทุกครั้งที่คุณออกกล้อง คุณจะต้องพูดด้วยพลังงานดีๆ energy แรงๆ คุณจำไว้เลยว่าคนดูเขาไม่ดูคนที่พลังงานตก สองเลยนะคะ ทุกครั้งตาคุณจะต้องมองที่กล้อง มองที่รูกล้องไม่ใช่มองที่จอโทรศัพท์มือถือ สามเลยนะคะ เวลาที่พูดยิ้มให้สวยยิ้มให้สุดยิ้มให้กว้าง เวลาที่คุณยิ้มมันจะบ่งบอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง และคุณจะมีเสน่ห์มากๆเลย สี่ พูดเข้าประเด็นให้ง่าย ให้จบไวให้เร็วที่สุด ห้าเลยนะคะ สื่อสารให้คนเข้าใจได้แบบง่ายๆ พูดชนิดที่ว่าเด็กป สี่ ก็ยังเข้าใจได้ ข้อที่หกเลยนะคะ ทุกครั้งที่คุณออกกล้องห้ามสวัสดียกมือไหว้ เพราะว่าไม่มีใครชอบดูอะไรในโลกออนไลน์แบบเป็นทางการ เจ็ดเลยนะคะ ทุกครั้งที่คุณออกกล้อง คุณต้องสวยและดูดีที่สุด แล้วครูธัญให้เทคนิคนะคะ โบนัสเลย เวลาที่คุณออกไลฟ์หรือคุณออกกล้องพยายามเปลี่ยนฉากหลังเห็นไหมคะ เพราะคนชอบอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ นี่ดูวิว ตอนนี้เขาอยู่เกาะพีพีนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวได้สวยไหมคะทุกคน สวยไหมคะ สวยไหมคะอ่าโอเค ถ้าคุณชอบนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทุกวันนี้ครูธัญไม่ได้สอนแค่การนวดหน้าอย่างเดียว แต่ครูธัญสอนการตลาดสอนวิธีสร้างกำไรอย่างไรในโลกออนไลน์ให้ได้เร็วที่สุด อย่าลืมกดติดตามครูธัญนะคะ และเจอกันข่าวสารเทคนิคดีที่ทำให้คุณสวยและรวยขึ้นทุกวันค่ะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบบ